สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรากำลัง มาอยู่ ในภัตตาคารบ้านเรากันอีกครั้งนะมันเป็นตอนลุกลับอันใหม่นะ เป็นตอนพิเศษและ เออวันนี้ผมจะทำ ขนมปังทาเนยแบบ เวอร์ชั่นอบ เหมือนในอนาคต โอเคเดี๋ยวนะ เดี๋ยวกด เกาะขอดขอด คบ ขอดทาขอทาเนยก่อน นี่ เนี่ย เราใช้ช้อนอีกอันนึงมาดัน เราใช้ช้อนอีกอันนึง มาดัน อุ้ยทำยากเหลือเกิน ปาดมา
เก่งมากลูก
อืม
เอ้ยแม่หนูทำเองเดี๋ยวหนูทำไม่
อ่ะ
ทำได้
เออทำได้
ปาดแบบนี้นะครับ ปาดแบบนี้นะครับ ผม ทำอาหารเก่งอยู่แล้วเอา แม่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  นี้หนูทำเอง
นี่เนยหวานแล้วเนี่ย เก่งมากเออ
เนยหวานแล้วก็
อืม
ไม่ได้ทำนานนะขนมปังเนี่ย
เอาได้แล้วประกบกัน
เอออีกอันนึงค่ะยังไม่เสร็จ
เราจะทำแล้ว
มันจะได้เหมือน เหมือนในอนาคตไหม
เหมือนไหมครับ
เหมือนขนมปังในอนาคตไหม
เหมือน
ถ้ามันอบมันจะเป็นขนมปังในอนาคตเลยนะ จุ๊บจุ๊บมาก เดี๋ยวเดี๋ยว
อร่อยไหม
ผมกินเนยไปเลยเพราะว่ามันติดช้อน
โอเคเอาประกบกันครับ ประกบกันได้ยัง ใช่ครับ
ใช่ต้องทาให้หมดเลย
สุดยอด
ทำอาหารเป็นอยู่แล้วเนี่ย
ต้องงั้นต้องทำสองอันแล้วล่ะ
หนูทำอันเดียวเลยเพราะว่ามันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อกินเอง
ได้ ทำง่ายขึ้นเนี่ย
ไหน
ไม่ให้ทาแค่สองแผ่นแล้วค่อยประกบ
อืม
มันเดี๋ยวมันหกลงมาแผ่นข้างล่างเข้าใจไหม
อ่ะแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ ไม่ได้ทำมาหลายวันนะ
เก่งมาก
ขนมปังอันแบบนี้พอมาเป็นขนมปังทาเนยแบบอนาคต
อ่ะ
ครับ
อ่ะคุณคุณทาแผ่นอื่นต่อ
อืม อืม
นี่อ่ะ
อื
อ่ะเสร็จแล้วทั่วถึงแล้วอันนี้เสร็จแล้วก็
ม แต่ผมทำในปัจจุบัน
อ่ะแผ่น
แปะหนูแปะแผ่นนี้แปะปุ๊บ
เออ
ก็แปะปุ๊บ
เออ
อย่างนี้
เอออันอันอันของอันนั้นสิ
อันนั้นอยากทำอย่างนี้เหรอ
จะทำแบบทาเนย
โอเคเอาแปะเองอ่ะเก่งมาก
มาแปะเป็นอย่างนี้เลย แม่
เอาวางเลยครับวางเครื่องเลย
วางเลยครับอันนั้นฝีมือของผมอะครับ
เก่งมาก
เออขอขอว่าง
วางไง วางไว้ก็ได้
แบบ แซนด์วิช เอออีกอันนึงนะ อีกอันนึงเป็นของแม่นะ เออช่วยเพิ่มขนมปังอีกอันนึงมันหน่อย
นี่นี่นี่แม่ครับ
อ่ะอันนี้ขนมปังธรรมดานะครับเอออันนี้ผมอยากปั้นให้มัน
โอ้
ดูเหมือน
ช่วยกลางช่วยกลางให้
สโนว์
ขนมปังในสมัยก่อน
คุณแม่ด้วย อ่ะช่วยกลางให้คุณแม่ด้วยครับกลาง
ครับเอากินไป ยังไง
กลางเอาเนี่ยเอาเนี่ยมากลาง
อันนี้โปะอันนี้โปะให้แม่ใช่ไหม
โปะให้หน่อยครับ อ่าขยิบขยเย
อ่ะวางให้แม่หน่อย
เอาอันนั้นเข้าคว่ำเอาอันอันขยำมาคว่ำลง อ๋อทาทาให้หน่อยครับ
เก่งมาก
ชิ้นนี้ต้องอร่อยมากแน่เลยโอ้โหผ่านการชิมไปละ
เนยหวานเพิ่มมาอีกอันหนึ่งเนยหวานเริ่มน้อยขึ้นแล้ว ตาแม่และ
นี่ครับ เอานี่เอานี่ช้อนนี้ไปทาเลยครับ
เก่งมากครับ อ่ะพอละเดี๋ยว
เดี๋ยวมันขาด
เออพอละพอละพอเลย เก่งมาก
ขนมปังของแม่เป็นขนมปังแห่ แห่แห่งอนาคต
เอาวางเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ว่ามีคนกินไปแล้ว
อ่า แล้วก็ปิดไว้
อ่าฮ่าเย่ แว่ อืม มัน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  โอโบโดโบโดโบโด
เอาชิมให้ท่านผู้ชมรับชมหน่อยสิเอาชิมชิมชิม
แม่แม่หน่อยอยากให้แม่แม่กินแข่งกันถ้าใครกินก่อนเนี่ยเขาจะชนะ
เร็วๆเลย
แม่
ได้ได้ได้แต่ว่าแม่ไม่ออกกล้องนะแม่เขิน
เออนั่นแหละ
อ่ะแม่นั่งตรงนี้แต่แม่จะกินแข่งกัน
มานั่งนี้เดี๋ยวติดสติกเกอร์ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดิน
ไม่เห็นหรอกคน
ฮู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 
ก็นั่งตรงนี้ไง
ฮ่าฮ่าฮ่าว่ารอให้มันหายอุ่นก่อน
อันนี้มันไม่ใช่ชิ้นขยะขยุกขยุยนะ
มันเหมือนกันแหละกินไปเถอะ
อ๋อมีแค่ชิ้นนั้นโอเคโอเคอ่ะ
โอ้แม่หนอหนอหนอว่ามันร้อนไปแม่อย่าเพิ่งกินแล้วกัน
โอเคโอเค
ฝากไว้อย่างนี้แหละให้มันหายอุ่นก่อน
โอเค
ไม่เอาละร้อนขนาดนี้ร้อนขนาดนี้แม่ปล่อยไว้นานๆเนี่ย
อ่ะเปิดพัดลมจะได้เย็น
เออวางไว้ตรงนั้นเถอะเดี๋ยวมันไม่โดนลมเดี๋ยวมันไม่เย็น
ๆเฮ้ย
อะไร
อ่ะกินได้แล้วมั้งลูกอ่ะตรวจสอบอีกทีสิตรวจสอบสิเย็นยังเปิดพัดลมแล้ว
อ่า มอมอันของแม่นะเอ้ย
ของมอม
เออแม่แม่โอ้ยกัดก่อนเนี่ย
เออแข่งกัน
อืม
กินทั้งหมดเลยเหรอ
หนูกินหมดก่อนนะ
ใช่ แข่งกันไง
แข่งกันนะ
เย้หนูเป็นคนกัดก่อนนะ
มันมีแขกรับเชิญนะเนี่ย
หนูเป็นคนกัดก่อนนะ
อ๋อ
กัดเยอะไปละอืมแม่หนูเป็นหนูกัดหนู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 กัดหนูกัดหนูกัดก่อนแม่เหรอ งาม อืมกรอบนะ ไม่ทันแน่นอนเลยเนี่ย ตอนตอนตอนนี้เนาะเอ้ยแม่เพิ่งตัดตอนนี้ ตัดทั้งหนูแล้วเนี่ย หมดก่อนแน่เลย แม่หมดก่อนแน่เลย หนูก็แค่หมดก่อนสิ หมดก่อนนะ อืม หมดก่อนนะ
อร่อยไหม
อร่อยเอ้ยแม่อยากกินตัด มันยังมันทับหนูแล้วอ่ะ
อืมมันกินเยอะกว่าแม่แล้ว
อืม
เคี้ยวให้ละเอียด เนี่ยของแม่เหลือเยอะมากเลย
ของหนูเหลือน้อย แม่ทำไม แม่ มากินให้ใกล้ๆหน่อยได้ไหมท่านผู้ชมจะได้รู้
แม่ของแม่เหลือเยอะมากเลย
แม่แม่แม่
เดี๋ยวแม่ไม่อยากออก ก็กระดกปาก
มาเข้ากล้องเดี๋ยวนี้เลย
นี่ไงแม่เข้าแล้ว
ว่าหนูไม่เห็นกลัว ไม่เห็นปากด้วยไม่รู้จะกินยังไงโผล่ปากมานิดหนึ่ง
อืมเห็นปากแม่แล้ว โอเคยัง
อืม มันก่อนเลยแม่มันเหลือน้อยแม่มันเหลือเยอะใช่ไหม
อืมแม่เหลือเยอะมากเลย
งำงำงำ งำงำงำ น่าจะใช้อุดหนุนวันนี้
อร่อยไหมครับ
จริงๆเรื่องหลังนี้น่าจะเป็นอึกนะ
เคี้ยวให้หมดก่อนค่อยพูด
ผมว่า
แค่นี้
แม่เหลือน้อยกว่าแหละ
อืม
งำงำ เอาหนูหมดก่อนแน่นอน
อืม ช้าๆอร่อยไหมครับ
อร่อย
ใครทำนะใครทำให้กินนะ หนูทำเองเหรอ
ทำเอง
อือหือ
อันนี้วิธีการทำที่ถูกต้อง
อือหือ ถ้าแม่กินไม่หมดใครช่วยแม่
ระเบิดดินระเบิด แต่ผมว่าไม่ใช่ดินระเบิดแน่นอน
อืม
ฟิวแล้ว แม่ ฟิลเหรอ กินหมดก่อนเลยนะ
แม่เป็นผู้แพ้เหรอเนี่ย
ใช่กินหมดก่อนเลยเหรอ
อืม รับรางวัลผู้บริโภครวดเร็วไปเลย กินอีกไหม ให้แม่กินหน่อยแล้ว
อร่อยมาก
เดี๋ยวแม่กลายเป็นฮิปโป
จบคลิป บ๊ายบายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนที่สิบนะครับ